พระเถรานุเถระ ซึ่งมีเจ้าคุณราชวชิรโมลี รองเจ้าคณะภาคสิบ เป็นประธานเจริญชัยมงคลคาถา เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชน ซึ่งมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ข้ามเขต <laughs> มา มาร่วมงานที่ <coughs> จังหวัดอุบลราชธานี ขอแสดง <coughs> ความชื่นชม กับท่าน ทั้งหลายที่ <coughs> ได้เลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ และได้รับทรงตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตร ในคราวนี้ <coughs> ทุกท่าน มันเหนื่อยนะ เอาออกเลยดีกว่าผมถือไว้นี่พระครู ให้ผมถือผมถือกัน
เอามันเลย
เออ ไปงานนครพนม ตั้งแต่ตีห้า เพิ่งมาถึง ก็เลย <coughs> มีอาการเพลียนิดหนึ่ง แต่อย่างไรก็ได้ก็ตาม ใจยังแข็ง พอเห็นญาติโยมมารวมกันณสถานที่แห่งนี้ ก็ดีใจ ถือว่าท่านทั้งหลายให้ความสำคัญ กับเรื่อง พระในพระพุทธศาสนา ซึ่งท่านทั้งสี่ห้ารูปนี้หรือหกรูปนี้ <coughs> ท่านเป็น <coughs> พระเถระ ผู้ใหญ่ อย่างท่านพระครูวิสิตรัตนาภรณ์ เป็นเจ้าวาดวัดกลาง แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอเมือง ก็ถือว่าใหญ่ ในในอำเภอเมืองนี้ เรื่อยไปก็มีหลายๆท่านเลื่อนเป็นชั้นเอก นอกนั้นเป็นก็เป็นพระครูสัญญาบัตรได้รับทรงตั้ง เป็นพระครูสมัญญาบัตรเนื่องในวันเฉลิม สมเด็จบรมเพชรพระราชสมภารพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชดังที่ท่านรองผู้ว่าราชการได้ อ่านสัญญาบัตรให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ให้ท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่า เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ได้โปรยเม็ด พระพิรุณหรือเม็ดฝนลงมาเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะโยมยากพอสมควร ในฐานะเรา <coughs> อาตมามัก <coughs> เมื่อปีที่แล้ว <coughs> ก็จะพูดอยู่แทบทุกงานว่า ไม่ว่าท่านพระครูวิสิทธิ์ รัตนภรณ์ ไม่ว่าพระเทพวิสุทธิโมลี ไม่ว่าพระราชวชิรโมลี ไม่ว่าพระราชธีราจารย์ เป็นกาทั้งนั้น เป็นกาดำต่ำสัก ว่าเป็นยังไงอาตมาอยู่ในขี้ตมขี้โคตรหมดเลย ถ้าไปอ่านหนังสืออาตมาก็จะรู้ อาตมา อยู่ในขี้ตมขี้โคลน นี่ก็เหมือนกันล่ะอยู่เครื่องในก็ขี้ตมขี้โคลนเหมือนกัน ก็ถือว่าเราเป็นกาดำดำต่ำสัก แต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาทรงปั้นมาทรงแต่งให้เป็นหงส์ทอง ว่าเป็นหงส์ทองปีกหักเลย หงส์ทองอย่างสง่างาม เนี่ยที่นั่งทั้งหมด ถูกทรงตั้งทรงปั้นมาทั้งหมดให้กลายเป็นหงส์ เมื่อเป็นหงส์แล้ว หงส์ก็ลำพอง ลำพองในความเป็นหงส์ เมื่อท่านเป็นหงส์แล้ว ท่านก็จะได้ลำลึกนึกถึงความเป็นกา โอ้ ที่เราได้ยกย่องขึ้นมาเป็นหงส์เพราะคุณงามความดี ท่านย้อนนึกถึงอดีต ท่านจะได้ระมัดระวังสร้างพลังอะไรต่างๆขึ้นมา เสริมความเป็นหงส์ให้มั่นคง และจะได้สง่างามในความเป็นหงส์ต่อไป เพราะฉะนั้น จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่ ท่านทั้งหลายเห็นแล้วก็ปลื้มใจดังกล่าว นี่พวกท่านมาก็มาแสดงความชื่นชมยินดี ในความเป็นหงส์ ของท่านพระครูวิสิทธิ์รัตนาภรณ์และท่านอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามมา แล้วก็ยังมี <coughs> หลายสิ่งหลายอย่างนะ เมื่อท่านเป็นหงส์แล้ว ก็อยากมีบริวารเข้ามาอยู่ หรือมาเป็นบริวารของฝูงหงส์ นี่ โยม คุณพ่อวิเชียรคุณปิยพันธ์แจ้งพุ่ม คุณครูจรูนคุณครูรัตดาวันทิมาบุตร บริวารหงทอง ซื้อ รถ ถวาย ราคา เก้าแสนสี่หมื่น บาท ถวายเป็นพาหนะประจำตัว ของหงทอง ก็คือเจ้าคณะอำเภอเมืองหนึ่งคัน อาตมาอย่างใดได้มามีไผซื้อให้ แล้วคันที่สอง รถยนต์เก๋งฮอนด้าซิตี้ เกียร์ออโต้ป้ายดำเนี่ยคันนี้อีก คุณดนัยคุณครูราศีไสยโชติ คุณจักริดคุณออนอนงไสยโชติ มอบถวายเป็นยานพาหนะประจำตัวอีกเหมือนกัน ถือเลขที่หนึ่งในรถสองคัน ทำไมโยมซื้อถวาย โยมทุกท่านก็ตอบเอาเอง ทำไมไม่ถวายอาตมาบ้าง ทำไมไม่ถวายท่านเจ้าคุณราชธีราจารย์เจ้าคณะจังหวัดบ้าง นี่ ก็ถือว่าโยมนั้น เห็นท่านพระครูวิสิทธิรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดกลาง ท่านเป็นพระเอาการเอางาน เป็นพระ <coughs> ที่เคร่งครัด เชิดชูธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา ถ้าพระครู ทำ ไปทั่ว ธรรมวินัยก็ไม่มีไม่มีความสง่างามในความเป็นพระ โยมก็ไม่ถวาย ภายในวัดก็รกรุงรังไม่พัฒนาไม่ ปรับไม่ปรุงอะไรทั้งสิ้นโยมก็ไม่ให้ นี่ก็แสดงว่า ท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอนี้นี่ ท่านมี คุณสมบัติพิเศษของท่าน แล้วทำงานแล้วถูกตาโยม <coughs> เมื่อถูกใจถูกตาโยมโยมก็เลยเคารพนับถือ อยากได้อะไรก็ให้ เพื่ออำนวยความสะดวก กับการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน และท่านอื่นๆก็เช่นกัน ที่ท่านได้มานั่งให้ญาติโยมได้กราบได้ไหว้ได้เห็น ล้วนแต่ไปมีคุณสมบัติใกล้เคียงเคียงกันท่านพระครู หลายท่านเป็นเจ้าอาวาส บางท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส ถ้าไม่เอาการเอางานไม่รับธุระภาระ ของเจ้าอาวาสไม่รับภาระ ในหน้าที่ผู้ช่วยเจ้าอาวาส โอกาสที่จะได้รับ เป็นพระครูสัญญาบัตรนี่ไม่ใช่ได้ง่ายง่าย สมมติว่า ถ้าเจ้าคุณราชธีราจารย์ <coughs> ไม่เซ็นให้เท่านั้น จะนอนร้องไห้จนสายน้ำตาเป็นเลือดก็ไม่ได้ ลองเบิกมาบ่เสือดมา ถึงจะคนราชเซ็นไปแล้ว พอไปถึงภาคอาตมาดึงออกพระจะเห็นอย่างอาตมา อาตมาก็จะคนราชนี่ดึงออก มดบ่ได้หรอก นี่ที่บ่เป็นอย่างนั้นเพราะ ท่านเหล่านี้ทั้งหมดนี่ เป็นที่ไว้วางใจของเจ้าคณะจังหวัด ก็คือท่านเจ้าคุณราชธีราจารย์ เมื่อส่งเข้าไปแล้ว ผู้อาตมาก็เห็นว่าเหมาะ และควร ก็ได้สนับสนุนให้ได้เป็นพระครูดังกล่าว ในการเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เมื่อท่านทั้งหลาย ที่ได้รับส่งตั้งและรับเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการนี้ จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ใครจะมองอย่างไรก็ตามเขา แต่พวกเราชาววัดเรารู้ดี บางทีบางทีพระท่านไม่อยากได้ แต่ว่าญาติโยมของวัดอยากได้ บางวัดปฏิเสธ ไม่ยอมรับก็ต้องอธิบายให้ฟัง ท่านไม่อยากได้แต่โยมนี่อยากได้ ท่านอย่าไปฝืนใจโยม ในที่สุดท่านก็รับรับให้ จริงๆท่านก็ไม่อยากได้ไม่อยากเป็นภาระ อย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้น ในส่วนของท่านทั้งหมดนี้นี่ เหมาะควรอย่างยิ่ง ที่จะได้รับเชิดชู จากน้ำจิตน้ำใจของญาติโยมส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะคือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้ง ให้เป็นพระครูสัญญาบัตร วังหนึ่งจำบ่ได้ยักรูปไหนเนี่ย เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่หมดเด้ ชื่อเก่าเพิ่นบ่ม่วน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานตั้งชื่อให้ใหม่ อย่างพระครูพิสิทธิ์รัตนภรณ์ ในหลวงเป็น มีพระบรมราชโองการเปลี่ยน นามให้ใหม่ก็ใช้มาจนทุกวันนี้ ก็ถือว่าเพิ่นเป็นพระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีเงินในยพัดกิน เวลาเพิ่นตายก็จะได้รับพระราชทานเพลิงศพอีกเลย บ่แม่นฉาบไม่ตายเด้อ <laughs> บอกให้ฟัง จะได้รู้ว่าเพิ่นมาอยู่ในวงการนี้แล้ว ก็ถือว่าอยู่ในสาย ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน พวกพระนี่ก็สนองงานต่างพระเนตรพระกัน รับผิดชอบในเรื่องพระพุทธศาสนา ท่านรองผู้ว่าราชการ จังหวัดศรีสะเกษ สนองงานต่างพระเนตรพระกัน ทางราชอาณาจักร ก็ถือว่า เป็นสายของสถาบันทั้งหมด เพราะฉะนั้น เมื่อพระเถระเหล่านี้ ได้เข้ามาสู่วงการนี้นี่ ได้สนองงานหรือต่างพระเนตรพระกันนี้ก็ภูมิใจถึงแม้ทำงานพระพุทธศาสนานั่นแหละ แต่ องค์พระมหากษัตริย์เป็นองค์ศาสนูปถัมภกพระพุทธศาสนา พวกพระก็มาสนองพระเนตรพระกันในส่วนพระพุทธศาสนา เมื่อ ท่านเห็นว่าพระ ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างงดงาม จึงถวายเรื่องเครื่องราชสักการะก็คือสมณศักดิ์ เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น จะไปด่าท่านไม่ได้ <laughs> ไปว่าท่านไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องของสถาบันเป็นเรื่องราชประเพณี แต่ก็เห็นด่าอยู่ในเรื่องสมณศักดิ์ทางทีวีนี่ ควรยกเลิกก็ไม่ควรยกเลิกมันมาพวกพี่บ้า <laughs> นี่คือเขา หาทางที่จะทำลาย ถ้าทำลายสถาบัน ศาสนาก็ลงหมดไม่มีเหลือ เพราะฉะนั้นขอให้ญาติโยมได้มีความตระหนัก ในเรื่องนี้ให้ดีๆเราได้มานี้เนี่ยอย่างท่านพระครูวิสิตรัตนาภรณ์ ท่านมาเป็นเจ้าวาดได้รับยกย่องเชิดชูมาตลอด จนได้มารับเป็นชั้นพิเศษ ในปีที่ผ่านมา อีกไม่กี่ปี ก็อาจจะได้เป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณ แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนา บุญมาวาสนาส่ง พระพิรุณคงโปรยปลายลงมาวัดนี้ เพราะเราก็ต้องรอคอย รอคอยวันนั้นจะมาถึงพวกเรา แต่ถึงอย่างไรก็ตามขอแสดงความชื่นชมยินดี กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านมีน้ำใจ ได้มาร่วมในพิธีตลอดถึงญาติโยม พุทธศาสนิกชน ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้เช่นกัน อาตมาภาพจะเดินทางไปจังหวัดยโสธรต่อก็เลยที่บ่หลาย บ่น้อยๆจึงขอยุติการกล่าวสมโภชนียกถาไว้เพียงเท่านี้ พร้อมกันนี้ขอน้อมเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงวาระสุดท้ายนี้ จงเป็นอานิสงส์หนุนนำให้ทุกท่านที่ได้รับ เลื่อนชั้นพระสังฆาธิการและได้รับทรงตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตร จงประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงามในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ จงเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอให้ท่านได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสจงทุกประการด้วยกันทุกท่านเทอญ